สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับวิวิททูเบอร์นะครับวันนี้ก็จะมาในคลิปของ Unboxing นะครับวันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับผม คอนเทนต์ Unboxing ก็ส่วนมากก็จะเป็นของที่ซื้อมาใช้ส่วนตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าอย่างที่เห็นครับจะมีข้างในครับเขียนว่า Underground นะครับผมก็เป็นรองเท้า ยุค 90 ก็เป็นรองเท้าแฟชั่นนะครับแต่จริงๆมันคือรองเท้า safety นะครับ safety ที่ใช้แบบในโรงงานนะครับผม คือข้างในตรงเนี้ยบริเวณหัวเนี่ย มันจะมี แผ่นเหล็กอยู่ข้างในนะครับ การตกกระแทกของเครื่องมือหรือว่าอุบัติเหตุได้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ ข้างล่างสังเกตว่ามันจะมีน็อตอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นการยึดแผ่น โลหะไว้นะครับเหยียบตะปูเหยียบอะไรไม่เข้านะครับ ตอนจริงๆแค่พื้นมันก็ไม่น่าจะเหยียบตะปูอะไรเข้าครับ รองเท้านี้เป็นรองเท้าหนังนะครับผมลายดอกข้างล่างก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม คนยุค 90 2000 อะไรพวกนี้ครับน่าจะพอมองเห็นนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Underground Shoe Made in England นะครับซึ่ง คู่นี้จริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแท้หรือว่า แต่ผมตีให้ไปเลยครับประมาณ 90% คงไม่ใช่ของแท้จากอังกฤษแน่นอนนะครับผมว่าเพราะราคามันแค่900 เองนะครับซื้อมาแต่900นี่ก็คือวัสดุก็เป็น หนังแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ผมก็ถือว่าในราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ เป็นรองเท้าที่ใช้การผูกเชือกนะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นหนังสีดำนะครับไฟ ในคลิปนี้ก็จะเป็นไฟ หลอด ฟลูออเรสเซนต์สีขาวครับ นี่ลักษณะสีก็จะเป็นประมาณนี้ดูจากสีข้างหลังได้นะครับตรงนี้สีก็จะ ไม่ค่อยเพี้ยนขนาดสดอยู่นะครับแดงน้ำเงินอะไรพวกนั้นนะครับ เป็นหนังสีดำครับผมนี่ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับรองเท้าหนัง ขอบด้านในนี่ไม่มีการบุ ฟองน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับเหมือนข้างในนะครับพื้น ไม่สามารถจะดึงออกได้นะครับ ความนิ่มของพื้นในรองเท้ามี นิดหน่อยครับบ้างนิดเดียวนะครับผมข้างๆเป็นนี้เป็นบุผ้า ไม่มีฟองน้ำนะครับ ข้างในนี้ตรงลิ้นนะครับก็จะมีเขียนว่า โลโก้ครับ Underground อะไรพวกนี้นะครับ ลิ้นก็เป็นหนัง ลิ้นรองเท้านี่ก็เป็นหนังนะครับเชือกผ้านะ อันนี้เป็นลักษณะของข้างซ้ายนะครับ หัวปลายเท้ามันจะกระดกมานิดหนึ่งครับเห็นทรงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างขวากันบ้างนะครับ นี่ข้างขวา ข้างขวา นะจ๊ะ รอยการเย็บ บริเวณส้นนะครับ ฟรีเข็มฟรีได้ก็เย็บตามขอบพวกนี้มาเลยนะครับผม รองเท้าค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดู เพราะว่ามันมีโครงสร้างของ โลหะอยู่ด้านในนะครับผม ตัวเลขไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ พอจะเห็นอยู่นะ หน่วยเป็นกรัมนะครับผม หนึ่งข้างก็742สองข้างจะวางไงดี นี่นะครับคู่หนึ่งครับประมาณ ตีกลมๆไปนะครับโล 1.5 กิโลนะครับ ใช่ไหม1,490 กรัมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลเนาะจะได้เข้าใจกันง่าย นี่อันนี้หน่วยกิโลนะครับเดี๋ยวลองชั่งให้ดู นะครับ1 กิโล 4 1.49 ครับตีกลมๆเข้าใจง่ายคือ1 กิโล 5ก็คือ1 โลครึ่งนั่นเอง นะครับ กับรองเท้า underground หนังนะครับก็จะประมาณนี้ มา unbox ให้ดูนะครับ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆท่านไหนยังสนใจหรือว่าชอบใน ลักษณะรองเท้าทรงนี้หรือว่าสมัยหนุ่มๆเคยใช้แล้วมาคิดถึงสมัยนั้นนะครับก็ ลองไปหาตามร้านออนไลน์นะครับ หรือไม่ก็ข้างล่างใต้คลิปนะผมก็จะแปะเป็นลิงก์ไว้ให้ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะครับลองตามกันไปดูนะครับ รู้สึกว่ารุ่นอย่างนี้มันจะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม ท่านไหนทำงานโรงงานหรือว่าทำงานที่จะได้ใช้รองเท้าแนวนี้นะครับก็ ออกแนวแฟชั่นหน่อยก็ ดูได้นะครับ ราคา ไม่น่าจะเกินพันครับประมาณนี้สำหรับรองเท้าหนัง แท้ไม่แท้ก็ พิจารณากันเอาเองนะครับ ผมให้ 90% ว่าไม่น่าจะแท้ เท่าไหร่ครับเพราะว่าจำได้เมื่อก่อนสมัยตอนหนุ่มๆเลยนี่10 กว่านี่ รุ่นอายุ10 กว่านะครับตอนนั้นก็โอ้โหถือว่าแพงละ คู่ละเป็นพันกว่า หรือว่ามันอาจจะแท้แล้วมันลดราคาลงมาก็ได้นะครับก็ ไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้ครับใครดูของแท้เป็นไม่เป็น ดูยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแต่นี่ผมซื้อมาใช้งานครับผมไม่ซีเรียสเรื่องแท้ปลอมครับขอเป็นวัสดุหนังที่ ต้องก็โอเคแล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะครับกับ Unboxing กับเรื่องรองเท้าครับ สินค้าอื่นไม่ใช่สินค้าที่ของที่ซื้อมาใช้เองจะมีอะไรต่อไปก็ รอติดตามชมกันนะครับ ส่วนมากก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรครับ แต่ช่วยสนับสนุนช่องก็ตามไปกด ซื้อสินค้าจากร้านเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีส่วนแบ่งค่าคอมนิดหน่อยมาถึงผมนะครับ ขอช่วยๆกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม